โย่สวัสดีครับทุกคน เอ่อ โมอิมูอัง เอ่อ อีเมลิ เอ่อ ช่างขี่ช่วยช่างช่างเถอะทุกคน งั้นเราวันนี้ผมจะมาทำการชิงที่หนึ่งของผมคืนนะ ผมจะไปชิงคืนมาให้ทุกคนดูนะฮะ เริ่มจากอันดับที่สองร้อยสิบเจ็ดก่อนเลย นี่ผมเอาตัวไก่มานะฮะ ผมจะแบบว่ามันได้สูสีไง ดูนี่ ผมมีนิกาโมชิแล้วก็ไอไม่รู้นี่กาบะผาซ่าไปฮะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะปั้นตาแตนนะ ตาแตนน่าจะแบบว่า กาบะผาซ่าแรงกว่านี้ ดูดิ นี่เนี่ย ไอ้สุดโมแตง เอ้ยเอ้ย <laughs> ดาเมจแรงเกิน โอ้แรงมากเลย กาบะผาซ่าไป เออโดนหัวเลยฮะทุกคน อย่ามัวช้าฮะทุกคน แถวใต้ดินใช่ไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโอเคมา อันดับของนายตกเป็นของฉันแล้ว มีปูด้วยหอยทากอ๋อกระบะผาซ่าแล้วจีนัทไปเออเป็นไงล่ะ เข้าไปตีธรรมดาฮะ แล้วก็ตีซ้ำอีก หรือมันน่าจะเออถึกขึ้นนะ ดูดิ หมุนโจมตี โอ้สิบเจ็ด สิบห้าโอ้ แรงพอๆกันเลยกระบะผาซ่าไปเออเป็นไงล่ะ แล้วก็ มาหนวดทะเลหรือเออ เฮ้อมีแค่นี้เองเหรอ ขอหน้าหนักกว่านี้หน่อยสิ เออเปลี่ยนตัวกัน ผมว่า เดี๋ยวเราเอาโล่สามตัวมาดูดีกว่าฮะทุกคน มันจะได้เหมือนรอบที่แล้วไง แล้วก็ น่าจะเอาตัวโหดไปบ้างนะผมอ่ะ อืมขอคิดก่อนนะฮะทุกคน เอาอะตอมิไปดีกว่าฮะทุกคนอะตอมิ โอเคมา แล้วก็อันนี้ฮะผมจะลองเอาทีมโหดบ้าง ไม่ใช่โหดหรอก ผมจะรอทีมกรอบท้องที่ผมเพิ่งไป ที่งานวิจัยมาฮะทุกคน ผมจะลองใช้ดูบ้าง
Okay.
โอเคมา ไอ้หนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ยเป็นของผมละ ผมบอกเลย ผมคาดเดาถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อไหม <laughs> บอกคิโตโกฮะ สังสรรค์ยุ่ง นี่ดูดเลือดมาฮะ ก็อะตอมิกพิซึม หนาอะตอมิกไม่ได้อัพมาเนี่ย เป็นไง
ต้องหนีไม่ได้อัพเลยฮะทุกคนยังแรงขนาดเนี้ย คามาเตอร์ฮะทุกคน เออโอเคสามหมื่นถือว่าน้ำจิ้มอยู่โดนยิงไปฮะก็โดนไล่ตีเป็นไงก็ต่อยทีเฮ้ยกับหายเนี่ยไอ้มังกรตีปิ้ว ปล่ <laughs> อยนกไป โอเค ก็พอได้อยู่ฮะรับรางวัลอีกมาอันดับที่หนึ่งร้อยละขอหามันดี
เออมันมีแต่อันดับอันนี้เนี่ยเอฟสามโอเค เอ้ยแปดสิบสองโอเคมา สมได้อันดับที่แปดสิบสองฮะ ได้ไม่ต้องเปลืองเพชรบ่อย
โอเคมา Mosquito Girl เปิดไปเลยฮะทุกคนเอ่อสับประสัตว์ยุ่งหรือเปล่ามันน่าจะผิดแหละแต่มีพิซึม <laughs> หายเร็วเกินหายแล้วเหรอ ก็พริบตาหนึ่งครั้งหายเลยเนี่ยมาเร็วไปนะบางทีอ่ะหาต่อหาหาต่อ
เอ้ย โอ้ โปรไฟล์ลี่แบบนี้จัดหน่อยละ อันดับที่ห้าสิบสองเนี่ย
มาโปรไฟล์ลี่ใช่ไหม มา Mosquito Girl เปิดเลยฮะเอ้ยผมก็มีอะตอมิกเหมือนกันฮะทุกคน นี่แน่ขอดูเลือดหน่อยเถอะก็อะตอมิกพิซซ่าไหมฮะเมื่อเวได้ติดไม่ยาท้อนะเมื่อกี้เนี่ยตายไปแล้ว เออป่าไปหนึ่งทีหายหมดเกลี้ยงโอ้ มันง่ายเกินไปอ่ะผมจะเอาแบบว่าอะตอมิกเปิดนะเนี่ย โอเคนะที่สามละต้องใช้เพชรแล้วฮะทุกคนเพราะว่าจำนวนรอบหมดแล้วหาต่อหาต่อโอเคมา อืมจะมาทวงคืนให้ได้ฮะทุกคนมันก็ได้อยู่แล้วแหละ อันดับมันต่างชั้นเกินไปฮะเออ Mosquito Girl เปิดเลยเออ อะตอมิกพิซึม หายบอกเลยหายเอ้ยยังรอดอยู่ฮะทุกคนเข้าไปตีไม่รอดไม่รอดละอืมเป็นไง อันดับที่ยี่สิบสองละ อยากเจอกับอันดับหนึ่งอ่ะ ไหน เนอร์เหรออันดับที่สี่สิบเลยนะเอ้ยอันดับที่เจ็ดฮะเนอร์ตกมามาเยอะจังเลยเนี่ย แล้วก็ตบนายให้ลงไปกว่าเดิมนะเนอร์ไม่ต้องห่วง อย่าให้เด็กเปิดมาให้คนโอ้เจมือถือว่าแรงนะแต่บอกให้ยี่แต่ไม่เรียกผมไม่ค่อยลดเลยเนี่ย <laughs> โอเคฮะ พอยินเนโรฟุบุกิมา โอ้ สายเติมสู้สายฟรีผมไม่ได้หรอก ผมอะสายฟรี อีสปอร์ตเออ <laughs> พี่ ไอ้หน่อไม้ ตีไปให้คนคนนี้ก็ปั้นสติงเกอร์นะ แปดแนวดีฮะแต่ผมมาปั้นลี่ <laughs> โอเคที่หนึ่งมา ผมจะมาชิงคืนฮะโอเคไปรีแรงมาผมต้องมาชิงคืนให้ได้ผมไม่ยอมแพ้หรอก อืมฝั่งนู้นเปิดก่อนฮะทุกคนถือว่า speed นำแต่นี่มันก็ทีมรองนะไม่ใช่ทีมหลักทีมหลักนี่พัสมากิผมทีเอาตึกมาทับทีก็ตายหมดทีฮะทุกคน ให้เขามาเตอร์มาให้เขาโอรับฮะทุกคนอืมหนึ่งแสนถือว่าไม่เร็ว ต้องมีผมเป็นไงดูดซับให้ไม่เป็นไรฮะทุกคนแล้วก็ตีธรรมดาใส่ทางคอมมาเตอร์ฮะ ตีธรรมดาใส่จีน้อยไปแล้วก็ไล่ฟันฮะเกือบตายละ ต่อยมาฮะทุกคนแล้วก็โดนไล่ขวดมาไม่ไล่หรอกตีธรรมดาแหละ ตีคืนไปฮะล้มลงไปรอหนึ่งแล้วก็ซาบิคิงฮะลงไปนอสอง โอเคมาระเบิดมันทองมาเออ แล้วก็ยุงดูเลือดหน่อย เออเป็นไงเลือดเต็มละให้คอมมาเตอร์แทงโอรับมา ไม่เร็วนะเนี่ยเอาตอมิกฟิซเซอร์ของผมไป อืมดูดซับเหรอดูได้ดูไปไปร้อนไปบอลฮะ งั้นก็จบละ เรียบร้อยสวยงามอันดับหนึ่งเป็นของผมละ
โอ้ทีมรองก็หนึ่งล้าน พลังหนึ่งล้าน ทีมหลักหนึ่งล้านแปดแสนฮะทุกคน ก็โอเคฮะทุกคนแล้วก็มีประมาณนี้นะผมได้อันดับคืนละ งั้นไปก่อนนะฮะ